เรามาเล่นกันเถอะ
ที่โบราณบอกว่าถ้ามองลอดหว่างขา จะรู้ว่าใครเป็นผี
มาเดี๋ยวกูดูเอง เฮ้ย
มึงเห็นใช่ไหม
เห็นชัดเลย
เห็นผีไอแดงใช่ไหม
เห็นไข่กูเนี่ย
โอ้